สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตพริกมะเขือในแปลงค่ะ นี่หลังจากที่บุ๋มฉีดคือกันค่ะนี่ ทางนี้บุ๋มก็ฉีดเห็นใบเงาๆนี่คือฉีดค่ะ ฉีดพ่นน้ำมันหอมระเหยค่ะ น้ำมันหอมระเหย ฉีดเมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้อง เขาบ่ใบหยิกใบงอค่ะ ใบหยิกใบงอนี่บุ๋มคือบุ๋มแก้อาการตั้งแต่ อ่า ฉีดผงกาแฟแล้วก็เกลือเนาะ ฉีดไปได้น่าจะได้อาทิตย์สองอาทิตย์ได้ค่ะ หลังจากที่บุ๋มฉีด หลังจากที่บุ๋มตัดแต่งกิ่งแล้วบุ๋มก็ฉีดพ่นค่ะ บุ๋มตัดแต่งกิ่งจนเหลือแต่ แต่กิ่งอีหลีค่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผู้ใดบ่เชื่อก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เนาะ นี่บุ๋มตัดออกหมดเลยเด้อค่ะ ถ้าต้นใดที่เขาเป็นใบหยิกงอค่ะ นี่เบิ่งรอยบุ๋มตัดเอานี่ เขาก็ได้แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ แตกขึ้นมาใหม่หลังจากที่เขาแตกมาใหม่แล้วก็บ่มีเพลี้ยค่ะ บ่มีเพลี้ย บ่มีแมลงหวี่ขาว แต่บุ๋มย้านเขามาทางนี้เนาะ เพราะว่าบุ๋มฉีดไล่ออกจากทางพุ่นค่ะ ฉีดไล่ออกจากทางพุ่น บุ๋มย้านเขามาทางนี้ บุ๋มก็เลยฉีดพ่นไปหมดเลยค่ะ ฉีดเคลือบไว้ป้องกันไว้ค่ะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไข พริกแปลงนี้ที่บุ๋มทำการทดลองปลูกแบบธรรมชาติเนาะค่ะ ก็จะมีแค่ปุ๋ยคอกเท่านั้นค่ะที่ผสมดินเก่า เขือ บักเขือยาว บุ๋มรอให้มันยาวมันก็บ่ยาวค่ะ มันยาวได้ส่ำนี้ รอไปรอมาจนว่าผลสุกเหลืองแล้วนั่น บ่แม่นบักเขือยาวบ้านเราเด้อนี่ค่ะนี่ เขาบอกว่าบักเขือเขียวยาวไทยว่าซั้น ก็ซื้อเมล็ดมากล้าปีกายนั่น รอดมาต้นหนึ่งบุ๋มก็ได้ย้ายมาใส่แปลงนี้ไว้ เขาก็จั่งได้ออกผลค่ะ รอดหนาวมา เนี่ย เขาใหญ่ได้ส่ำนั้นค่ะ พู้นหน่วยฝากกันไปใหญ่ได้ส่ำนั้นล่ะ ที่แรกบุ๋มว่าเอ้ามันยังหน่วยน้อยอยู่ตั่วนี้ว่าซั้น บัดใดแท้มันละใหญ่สุดแล้ว ใหญ่สุดได้ส่ำนี้ค่ะ นี่จนว่าเหลืองล่ะ เกิดแซมกันกับพริก พริกโหระพา เดี๋ยวบุ๋มก็สิได้เอามาฉีดอีก ฉีดพ่นไว้เพราะว่าให้เขาได้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ มันนานได้เก็บผลผลิต ทางนี้มันนานได้เก็บผลผลิต เพราะว่าบุ๋มได้ตัดไป ตัดไปรอบหนึ่ง ช่วงที่เขากำลังจะแตกตายอดมา บุ๋มก็ได้ตัดถิ้มไป เพราะว่า โอ้ มื้อนี้ลมหนาว บุ๋มเลยตัดถิ้มไป เพราะว่าเขาใบหยิกใบงอเนาะค่ะ นี่เขากำลังจะฟื้นขึ้นมาแล้วก็แตกมาใหม่ค่ะ แตกมาใหม่บุ๋มก็ได้ฉีดพ่น นี่ ฉีดพ่น แตกมาจับดอกจับหมาก นี่ต้นนี่ ถือว่างามอยู่ในแปลงนี้เด้แต่บักพริกอีหยังนี่ค่ะแม่นบักพริก แม่นพริกขี้หนูไร่บ่ค่ะนี่นี่ คือหลงมาต้นเดียวแนวนี้ล่ะนี่ พริกขี้หนูไร่บ่นี่ มาแต่ไสน้อเนาะ อันนี้แม่นพริกขี้หนูขาวนี่ พริกขี้หนูขาวมะเขือ เขือเขียวยาวเฮา วนเข้าสวนยามมื้อเช้า อันนี้กำลังจะติดดอก ติดดอกออกผลมานี่ค่ะนี่เห็นบ่นี่ บอกบ่ทันได้ขาดคำนี่เห็นไหมมีแมลงหวี่ขาวมาเกาะอยู่ใบแล้ว เนี่ยค่ะตัวน้อยๆนี่ หลายโพดแมลงหวี่ขาวปีนี้ ยิ่งอยู่นำต้นมะเขือนี่แฮ่งหลายคัก ย่างวนออกไปก่อนปวดหลังก้มหลายก็ได้ ส่วนทางนี้ก็สิมีใบหยิกงอแหน่เพราะว่าแมลงหวี่ขาวเนาะ แมลงหวี่ขาวมันระบาดตั้งแต่ก่อนที่บุ๋มจะยกมาทางนี้แล้วค่ะ บุ๋มก็ได้ฉีดพ่นคือกันนี่ฉีดพ่นหมดเลยทุกต้นในสวนบ่มีเว้นเลยค่ะ หยิกงอบ่หยิกงอบุ๋มก็ฉีดไว้ค่ะฉีดเพื่อที่จะป้องกันไว้ นี่ก็เพิ่งจะ แตกดอก เริ่มแตกตาดอกมาแล้วค่ะ เจ้าบักพริกหยังเป็นบักพริกหยังแน่ล่ะอันนี้คือกัน ถ้าบ่ฉีดบ่ได้กินแท้ๆเด้ค่ะระบาดไวคือหยังนี่ ก็ค่อยเด็ดใบออกให้เรื่อยๆอยู่ค่ะ เด็ดใบล่างออกมันจั่งบ่ได้เป็นที่หลบซ่อนของพวกแมลงพร้อมเนาะ ถ้าเราไล่ออกจากหม้องหนึ่งนี่มันก็บินพึ่งออก ไปเกาะต้นหนึ่งเด้ค่ะนี่ นี่อย่างเช่นต้นนี่เห็นบ่ ไรขาว ไรขาวหลายหลายต้นนี่มือตอนแยกมือ ตอนที่ยกมาใหม่ๆนะคะหลายคัก ผมก็ฉีดด้านบนฉีดด้านล่างเบิ่งรอยมันดูดกินเลย ใบหยิกใบงอ โหระพาก็ยังบ่มีฮอดเวลาสิเก็บ วนเวียนอยู่แต่กับบักพริก เบิ่งโหระพานี่งามงาม มื้อแลงพู้นล่ะค่ะผมจั่งสิมาเก็บไปแพ็กไว้ แพ็กใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ ใส่ฟรีซไว้กินหน้าหนาวยามมันปลูกบ่ได้ค่ะนี่ สิแยกออกปลูกมันก็บ่มีหม้องจะปลูกแล้วเอาไว้แบบนี้ล่ะนี่ รดน้ำให้ปุ๋ย ดู๋ๆเขาจั่งแตกขึ้นมา โหระพา กว่าสิปลูกกว่าสิได้กิน คลิปนี้ผมก็มาสั้นๆค่ะบ่ได้มาโดน เบิ่งแดด แดดนางฟ้า นางฟ้าสำรวจหยังลูกฮะ สำรวจหยังวะ สำรวจอะไรคะเอาอาบแดดนั่งลง แดดกำลังจะมาลมหนาวว่อยว่อยมากคือพอยามเกี่ยวข้าวเด้ คลิปนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ค่ะผมมาอัปเดตบักพริกให้เบิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ